ประเด็น multiple regression ที่อยากจะพูดถึงมีเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ประเด็นแรกที่อยากพูดถึงก็คือว่า concept ของ multiple linear regression เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับโมเดลที่เป็น non linear ได้ด้วยนะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่สักสองอันนะครับอย่างเงี้ยสมมุติว่าที่เราเจอบ่อยๆในงานเครื่องกลนะครับ ก็จะมีในสาย heat transfer ในสาย fluid dynamic นะครับ เราจะเจอโมเดลหน้าตาแบบนี้บ่อยมากนะครับ ตัวแปรตามเป็นฟังก์ชันของตัวแปรต้นนะครับ ที่อยู่ในรูป power นะครับ อยู่ในรูป power model นะครับ สัมประสิทธิ์คูณตัวแปรตัวที่ 1 ยกกำลังเลขอะไรสักเลขหนึ่งนะครับ คูณกับตัวแปรอีกต้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ยกกำลังตัวแปรสัมประสิทธิ์อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างนี้ ทีนี้นึกภาพถ้าเรามีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ เป็นแบบ x 1 x 2 y แบบที่เรามีตารางข้อมูลดิบจากโจทย์ที่เราทำเมื่อกี้อ่ะ แล้วเราอยากจะฟิตมันด้วย power อย่างเงี้ยนะครับ ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ เรา take log เข้าไปทั้งสองข้างอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นทรงนี้ครับ เป็น log ของ y เท่ากับ log a 0 log x 1 log x 2อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ a 1 a 2คูณแบบนี้นะครับ เรามองบรรทัดนี้ให้เป็น linear ได้นะ ก็คือมอง log y ให้เป็น y ตัวใหม่ไปซะ มอง log ของ a 0เล็กอ่ะให้เป็นสัมประสิทธิ์ a 0ไปซะ เรามอง log x 1เนี่ยให้กลายเป็นไอตัวแปรตัวใหม่คือ x 1ใหญ่ไปซะนะครับ มองตัวแปร log x 2เล็กเนี่ยให้กลายเป็นตัวแปรตัวใหม่คือ x 2ใหญ่ไปซะ แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ทำ multiple linear regression แบบที่เราทำมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้สัมประสิทธิ์ a 0ใหญ่ a 1ใหญ่ a 2ใหญ่ออกมานะครับ แล้วสัมประสิทธิ์ a 0ใหญ่เนี่ยก็สามารถเทียบรูปตรงนี้นะครับ เพื่อย้อนกลับไปหาว่าแล้ว a 0เล็กจะเป็นเท่าไหร่ได้นะครับ อย่างนี้ถ้าได้ a 0ใหญ่ออกมา เราก็ต้องจับ 10 ยกกำลัง a 0ใหญ่ใช่ไหมมันถึงจะถอยไปเป็น a 0เล็กได้ ส่วน a 1ใหญ่กับ a 1เล็กอันนี้มันเสมอกันอยู่นะครับ รูปมันเสมอกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือค่าเท่ากันเลย a 2ใหญ่กับ a 2เล็กก็รูปมันเสมอกันอยู่นะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรก็แปลว่า a 2เล็กกับ a 2ใหญ่มันคือเลขเดียวกันนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้น concept เรื่อง regression นะสามารถเอามาทำแบบนี้ได้นะครับฟิตกับโมเดลที่เป็น non-linear ได้นะครับ ก็อยู่ที่มุมมองเราเนาะของจริงนะ ของจริงนะ ของจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองให้ดู เห็นหน้า Google อยู่ใช่ไหม ผมให้ดูอะไรนะ เดี๋ยวนะ Nusselt number เนี่ยที่ผมลองค้นๆดูเมื่อวานนะ ก็จะมีรูปที่คุณจะเจอบ่อยๆ ก็เช่น อันนี้ เนี่ย ลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คืองานด้าน heat transfer ใช่ไหม เราจะรู้ว่าค่า Nusselt number เนี่ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปฟังก์ชันของเนี่ย Nusselt number นะเอ้ยดูอันนี้ดีกว่า ดูอันนี้ อุ้ย อ้าวหายไปไหนละเดี๋ยวนะ อันที่ผมจะให้ดูอันนี้ เนี่ยNusselt number นะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูป power relation นะครับ กับ Reynolds number กับ Prandtl number ได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วในงานด้าน fluid หรือว่าด้าน heat transfer เนี่ยคุณมักจะพบแบบนี้เสมอเลยนะ เนี่ย โมเดลนี้นะ ไอ้ที่ว่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้เป็น.664 เลขยกกำลังอันนี้เป็น.5เลขยกกำลังอันนี้เป็น1/3เนี่ย โมเดลนี้นะ ใช้ได้เฉพาะกรณี นี่ laminar flow flat plate นะครับ ก็คือเป็นการไหลแบบ laminar บนแผ่นเรียบนะครับ ว่าลักษณะการถ่ายเทความร้อนของมันนะอธิบายได้ด้วยพฤติกรรมอธิบายพฤติกรรมได้ด้วยโมเดลนี้นะครับ โดยความสามารถในการถ่ายเทความร้อนนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของการไหลใช่ไหมกับ Prandtl number ก็คือคุณสมบัติของไหลเราอะว่าความหนาแน่นเท่าไหร่ ความจุความร้อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ validity ก็คือว่าเฮ้ยมันใช้ได้เฉพาะกรณีที่ Reynolds number มากกว่า 5 คูณ 10 กำลัง 5 เท่านั้นนะ ทำไมมันถึง valid หรือว่าใช้ได้เฉพาะช่วงที่ Reynolds number เกินเท่านี้เท่านั้นนะครับ เกินเลขนี้เท่านั้นคำตอบก็ตรงไปตรงมาคือ ก็ฉันทดลองแค่ช่วงนี้อ่ะ แต่ช่วงอื่นๆ ฉันไม่ได้ทดลองอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่ฉัน fit curve เพื่อได้สัมประสิทธิ์ชุดนี้ออกมาเนี่ย ฉันทำเฉพาะกรณีนี้เท่านั้น เธอไม่สามารถเอาโมเดลนี้ไปใช้ในช่วงการทดลองอื่นได้นึกออกไหมครับ เนี่ย หรืออย่างเงี้ยอ่ะหรืออย่างสมการเนี้ย อันนี้ใช้ได้เฉพาะช่วงที่ Prandtl number อยู่ในช่วง.6ถึง160 เท่านั้น Reynolds number ต้องเกินหมื่นเท่านั้น L over D จะต้องมากกว่า 10 เท่านั้นนะครับ ก็คือความยาวกับ อะไรนะ diameter นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการไหลในท่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ ความยาวของท่อ ต่ออะไรเส้นผ่าศูนย์กลางจะต้องเกิน 10 เท่าขึ้นไปเท่านั้นอะไรเงี้ยถึงจะใช้โมเดลนี้ได้ ถามว่าทำไมใช้นอกช่วงนี้ไม่ได้ก็ฉันไม่ได้ทดลองเอาไว้นี่หว่า เพราะฉะนั้นถ้าฉันสร้างโมเดลนะ ฉันไปทำ Curve Fitting กับชุดทดลองที่ฉันทดลองมาในช่วงนี้นะ เวลาเราประกาศออกไปว่านี่ฉันค้นพบโมเดลคณิตศาสตร์ อันนี้ว่าอธิบายพฤติกรรมการถ่ายเทความร้อน ของการไหลกรณีนี้ได้อย่างดีไว้ แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะ เพราะฉันทดลองแค่นี้นะครับ ฉันทดลองในช่วงแค่นี้นะครับ พอเข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวทอนนี่คุณปีอะไรวะเนี่ย ปี2มาวะ เดี๋ยวถ้าคุณไปเรียนพวก heat transfer หรือว่า fluid dynamic แล้วคุณไปเจอโมเดลแบบนี้ ไปเจอเงื่อนไขแบบนี้ ขอให้นึกย้อนมาถึงวิชานี้ครับ ว่าเราพูดกันไปแล้วนะ ว่า numerical model แบบนี้นะ ไม่ได้มีคำอธิบายในเชิงกายภาพอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ได้บอกเลยว่าตัวแปรตัวไหนสัมพันธ์กับอะไรในเชิงแบบ ในเชิงกายภาพจริง ๆ ในเชิงฟิสิกส์จริงๆอ่ะเนาะแต่มันเป็นการเล่นกับตัวเลขคือ ขอให้ฉันมีสูตรมีสมการคณิตศาสตร์ที่เมื่อโยนตัวแปรต้นเข้าไปแล้ว มันให้ค่าตัวแปรตามที่ใกล้เคียงของจริงเท่านั้นพอละ ฉันไม่สนใจว่า เองจะสัมพันธ์กันยังไง โอเคไหมครับ ขอให้ใช้สมการนี้คำนวณแล้วมึงออกมาได้ค่าถูกต้องก็โอเคแล้วนะครับ นะลักษณะนี้เรียก regression model numerical model เลี่ยงได้เลี่ยงไม่เขาไม่ทำกัน แต่ว่า เเนี่ยไม่ทำกันเราก็เรียนกันมาแบบนี้นะแล้วก็โมเดลทาง fluid โมเดลทาง heat transfer ก็ยังคงเป็น โมเดลเชิงตัวเลขเป็น numerical model เขาก็จะเรียกว่าอย่างอีกคำหนึ่งที่คุณจะได้ยินคือคำว่า empirical model คือ โมเดลที่ได้จากการทดลองนะ empirical model empirical ก็คือ experimental แหละก็คือการทดลองเอานะครับทดลองแล้วก็เอาตัวเลขมาฟิตเป็น curve ด้วยสมการคณิตศาสตร์ที่ ไม่มีคำอธิบายทางกายภาพอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับ โอเค อันนี้ประเด็นหนึ่งที่จะให้ดู เนาะ Nusselt number คืออะไร Prandtl number Reynolds number คืออะไรคืออันนี้นะเนี่ยอธิบายนอกเรื่องนิดนึงนะ อย่างเดี๋ยวตอนที่คุณจะไปเรียน fluid หรือว่าไปเรียน heat transfer เนี่ย เขาจะผลิตตัวที่เรียกว่า dimensionless นะครับ ผลิตตัวเลข ไม่มีหน่วยขึ้นมาเพื่อ ให้มันเป็นโมเดลที่เป็น ให้มันใช้งานที่เป็น general ที่สุดอะคือสามารถอธิบายโดยทั่วไปได้ ไม่ต้องมีเงื่อนไขกำกับตลอดเวลาว่าเฮ้ย สมการนี้ใช้กับน้ำ ได้อย่างเดียว สมการนี้ใช้กับ อากาศได้อย่างเดียวไม่ใช่ ถ้าเข้าข่าย ที่เป็น dimensionless number พวกนี้อยู่ในช่วงเดียวกันเนี่ยก็ใช้ได้หมดนะครับ อ่ะอย่าง Nusselt number ก็จะเป็นฟังก์ชันของการพากับการนำความร้อนอย่างเงี้ยก็แปลว่า Nusselt number เนี่ยตัวมันสื่อเรื่อง ความสามารถในการถ่ายเทความร้อนนะครับ Reynolds number เป็นฟังก์ชันของความหนาแน่น ความเร็ว เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อแล้วก็ความหนืดอ่ะก็แปลว่า ตัว Reynolds number นี่สื่อถึงเรื่องของการไหลได้ไม่ได้ไหลเร็วไหลช้าอะไรแบบนี้ ส่วน Prandtl number เนี่ยขึ้นอยู่กับ ความหนืดความจุความร้อนแล้วก็การนำความร้อน อันนี้ก็คือสื่อถึงตัวเนื้อมวลสารน่ะเช่นน้ำเช่นอากาศอะไรที่ไหลไปไหลมาเนี่ยว่า มันสามารถ อมความร้อนหรือจุความร้อนหรือหน่วงความร้อนได้ นานแค่ไหนเร็วแค่ไหนนะครับ ถ้ายังนึกไม่ออกอะไรก็ ไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาคุณไปถึง fluid ไปถึง heat transfer ไปเจอโมเดลพวกนี้เมื่อไหร่เนี่ย ให้นึกย้อนถึงวิชานี้นะ แล้วก็ลองย้อนกลับมาฟังคลิปที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้อันหนึ่งนะครับ ปรากฏการณ์ทาง วิศวะเครื่องกลเนี่ยมีโมเดลที่เราจะต้องใช้อันนี้ครับ จะต้องใช้สิ่งนี้เยอะเลยนะครับ เป็น power model นะครับ มันจะมีบางโมเดลที่แบบหน้าตามันแบบ เอ๊ะมันก็ไม่เข้า มันไม่เข้ากับ เนี่ยมันไม่เข้า power อย่างเงี้ย เช่นเมื่อกี้เห็นแป๊บๆเนี่ยอย่างเงี้ยโมเดลประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยแม่งมันฟิตกันออกมาได้ยังไงวะเนี่ย ใช่ไหมหรือว่าโมเดลอย่างเงี้ยมันไปฟิตมาได้ยังไงเนี่ย สารพัดตัวแปรอะไรเงี้ย คือเบื้องหลังของมันอ่ะ มันไม่ได้ฟิตแบบออกมาหน้าตาแบบนี้นะ คือเขาอาจจะฟิตทีละท่อนนะครับ เช่น เอ๊ Nusselt number ไว้แปรผันกับ Reynolds number ลักษณะไหนวะ แปรผันกับ Prandtl number ลักษณะไหน แล้วก็ แปรผันกับ ln ด้วยไหม ถ้าเป็น Prandtl number ที่อยู่ในรูปของ ln อย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอยู่ในแบบติด root ไว้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม คือเขาจะลองโมเดลหลาย ๆ แบบนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาโมเดลที่เข้าท่าเข้าทางเรียกว่าทำนายแล้วแม่นนะ เอามาอยู่ด้วยกันก็กลายเป็นโมเดลที่ซับซ้อนขึ้นอะไรแบบนี้นะ อธิบายแบบนี้นะคร่าวๆนะ ยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างงานด้านเครื่องกลนะครับ งานด้านปรับอากาศเนี่ย เดี๋ยวคุณจะต้องรู้จักสิ่งนี้ นะครับ สิ่งที่เรียกว่า psychrometry นะครับ คือการอธิบาย พฤติกรรมของอากาศโดยมองว่ามันประกอบด้วย อากาศแห้งกับไอน้ำ หรือความชื้น ที่ฟุ้งแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยนะ ฟุ้งอยู่ในอากาศนี่แหละนะครับ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราจะมองว่าเป็นอากาศแห้งปนอยู่กับไอน้ำนะครับ ทีนี้ลองดูสมการโมเดลอันหนึ่งนะ นี่ เห็นอันนี้ไหม โมเดลนี้นะ ก็ เนี่ยโมเดลนี้จะเป็นตัวที่อธิบายว่า ความดันอิ่มตัวของส่วนที่เป็นไอน้ำนะครับ ที่อุณหภูมิอากาศค่า 11นะ มันมีค่าเท่าไหร่นะครับเขาค้นพบว่าความดันอิ่มตัวของไอน้ำณอุณหภูมิ 11นะเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นฟังก์ชันยังไงวะเนี่ย คือ โอ้ e ยกกำลังแล้วก็พวงนี้ทั้งพวงครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์พวกนี้ครับ C1 C2 C3 C4 C5 C6 เนี่ย เฮ้ยมันไป fit curve มายังไงได้ค่าพวกนี้ออกมานะครับผมจะบอกว่าไอ้ concept นี้นะ ไอ้โมเดลนี้นะ คุณ ทำได้ด้วย multiple linear ที่คุณเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง ไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะเพราะไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่า จะ ลองไล่ step ให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวจะลองไล่ step ให้ดูอันนี้ยังเห็นสไลด์หน้านี้มั้งเนาะ เดี๋ยวผมจะลองไล่ concept ให้ดูว่า ถ้าเกิดเรามีชุดข้อมูลนะเราสามารถทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองเปิดชีตใหม่ก่อนนะ อ่ะสมมุตินะ เราไปทดลองมานะครับแล้วเราก็มีความดันไออิ่มตัวนะมาค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็อ๋อไม่ใช่สิตัวนี้เป็นตัวแปรตามใช่ไหมสมมติผมไป ทดลอง มานะที่อุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับเท่านั้นเท่านี้เคลวินอะไรเงี้ยนะมาค่าหนึ่งมาชุดหนึ่ง กับ ไปวัด IPVS ที่อุณหภูมินั้นมาได้นะสมมติอันนี้ผมอาจจะไล่ไปแบบ300เคลวินนะ310เคลวินอะไรเงี้ยนะ320เคลวินอย่างเงี้ยนะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ สมมติมีข้อมูลทั้งหมด ถึงนี่แล้วกัน PVS ผมอาจจะเป็นแบบไม่รู้เด็อาจจะเป็นจุด9.97อะไรอย่างนี้นะไม่รู้นะนี่มั่วนะครับอย่าไปเอาอะไรกับผมนะสำหรับเรื่องตัวเลขนะ แต่ว่าถือว่าสมมติเป็นแบบ อาจจะมั่วเลขอะไรขึ้นมาให้เราลองเห็นเป็นภาพลักษณ์หน่อยนะครับ สมมุตินะสมมุติเราไปเนี่ยไปทำทดลองมาได้ชุดอุณหภูมิกับ ความดันไอมาชุดหนึ่งนะครับแล้วเราอยากจะ fit curve อันนี้ครับ อยากจะ fit curve อันนี้ เนี่ยเราอยากจะฟิตโอ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อุปสรรคเยอะจังเลย เป็นรูปภาพก็แล้วกันนะ จะได้ย่อได้ อ่ะ เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะ fit curve อันนี้นะครับ เราอยากจะ fit curve อันนี้นะ เอ๊ะเราจะเตรียมตารางยังไงดีนะครับ เราเห็น e ยกกำลังใช่ไหม เราเห็น e ยกกำลังใช่ไหมครับ ถ้าผมอยากจะเอา e ยกกำลังออกไปอ่ะก็เท่ากับว่าผมก็ต้อง take ln ไปทั้งสองข้างใช่ไหม ไอ้สมการนี้นะ สมการนี้นะผมอาจจะเขียนผมอาจจะต้องทำเป็นอย่างนี้เป็น ln นะครับ ของ PVS อย่างนี้นะ โอเคไหมเท่ากับคราวนี้อีด้านขวามันจะไม่ต้อง มี e ยกกำลังละนะครับแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างขวาบ้างมี c 1ใช่ไหม หารด้วย t หารด้วยอุณหภูมินะครับ บวกอยู่กับ c 2อันนี้เป็นตัวอยู่เปล่าๆใช่ไหมครับ แล้วก็บวกอยู่กับ c 3ใช่ไหม คูณกับ t นะครับคูณกับอุณหภูมินะครับ บวกกับ c 4ใช่ไหมคูณอยู่กับอุณหภูมิ absolute นี่นะกำลังสองนะครับ แล้วก็ บวกกับ c 5ใช่ไหมคูณอยู่กับ t absolute นี่นะ ยกกำลัง3นะครับ แล้วก็บวกกับ c 6ใช่ไหม คูณอยู่กับ ln ของ t นะครับ อ่ะ นี่เราก็จะได้เป็นโมเดลนี้ออกมาแทนนะครับ เป็น linear หรือยังเป็น linear หรือยังมันเป็นฟังก์ชันของตัวแปรตัวเดียวนะครับคืออุณหภูมิใช่ไหมไอตัว t absolute อันเนี้ย แต่ว่ามันก็เป็น non linear ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น non linear เพราะว่านี่ อีตัวเนี้ยเป็น1ส่วน t ใช่ไหม t ยกกำลัง1ก็จริงแต่ว่าจริงๆไอ้คำว่า1ส่วน t เนี่ยมันคือ t ยกกำลังลบ1อ่ะมันไม่ใช่ t กำลัง1อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ non linear นะครับ อันนี้ linear แต่อีนี่กำลังสองมึงไม่ linear แน่ๆนะครับกำลังสามไม่ linear ติด ln นี่ไม่ linear แน่ๆแต่ผมจะบอกว่า มันสามารถมองให้เป็น linear ได้นะอ่ะสมมติ ผมมองใหม่นะผมมองไอ้ ln p เนี่ยนะให้มันกลายเป็น y ตัวใหญ่นะ นี่นะ เท่ากับ แล้วผมมองให้1ส่วน t อ่ะผมมองให้1ส่วน t อ่ะ เป็นตัวแปรตัวที่1นะครับ ไม่เอาเอาใหม่ ผมมองสัมประสิทธิ์ตัวที่ไม่อยู่กับตัวแปรก่อนนะ สัมประสิทธิ์ตัวที่ไม่อยู่กับตัวแปรก่อนนะคือ c 2อะผมมองให้มันเป็น c เป็น a 0นะ ผมมอง c 1ให้เป็น a 1นะครับ คูณอยู่กับตัวแปรตัวใหม่ของผมคือเป็น x ตัวที่1นะ x ตัวที่1ของผมให้สมมุติให้เป็น t absolute เป็น1ส่วน t นะครับ โอเคไหม ถัดไปผมไปมองที่ c 3กับคูณอยู่กับ t ใช่ไหม ผมมองให้เป็น a 2คูณอยู่กับตัวแปรตัวที่2ได้ไหม ยังตามผมทันอยู่ไหม ตอนนี้ผมกำลังมอง c 2ซึ่งอยู่เป็นสัมประสิทธิ์อยู่เปล่าๆตัวเดียวใช่ไหมมองให้เป็น a 0ไปก่อน ผมกำลังมองให้ c 1คูณอยู่กับ1ส่วน 1ส่วนอุณหภูมิเนี่ย ผมมองไอ้1ส่วนอุณหภูมิ1ส่วน t อ่ะให้กลายเป็นตัวแปรตัวใหม่ไปเลยคือมองให้เป็น x 1ไปเลยนะครับ แล้วผมก็มอง c 1ให้เป็น a 1นะครับ ถัดมาผมเห็น c 3คูณอยู่กับอุณหภูมิใช่ไหมผมมองอุณหภูมิยกกำลัง1เนี่ยให้กลายเป็นตัวแปรตัวที่2คือ x 2นะครับ แล้วก็ c 3ของผมผมมองให้เป็น a 2ไปนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ t ยกกำลัง2ตรงเนี้ย t ยกกำลัง2ตัวเนี้ยผมไม่มองว่าเป็นตัวแปร ยกกำลังสองผมมองให้มันเป็นตัวแปรตัวใหม่ไปเลยคือเป็น x 3นะครับ แล้วก็มองว่าเป็น c 4ผมว่าเป็นสัมประสิทธิ์อีกตัวหนึ่งนะครับถัดไป ไอ้ t ยกกำลัง3ตรงนี้ผมมองให้เป็นตัวแปรตัวใหม่ไปเลยคือเป็น x 4ของผมไปเลยนะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ c 3ตัวนี้ผมมองให้เป็นสัมประสิทธิ์ตัวใหม่คือ a 4นะครับ แล้วก็ ตัว ln t ของผมอะ ln t ของผมอะผมมองให้เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งเลยคือเป็นตัวแปร x 5นะครับ แล้วสัมประสิทธิ์ c 6ของผมอะผมมองให้เป็นสัมประสิทธิ์อีกตัวหนึ่งก็อย่างนี้นะครับ ตกลงที่เรามองเห็นตรงนี้ครับ non linear ชัวร์ๆเลยเนี่ย เราสามารถดัดรูปนะครับจริงๆตรงนี้เป็น non linear แบบตัวแปรตาม1ตัวขึ้นอยู่กับตัวแปรต้น1ตัวด้วยนะเพียงแต่ว่ารูปมันเป็น non linear แต่ว่าเนี่ยฉันไปทดลองมาแล้วอะ แล้วฉันอยากจะฟิตสมการนี้ มีคนทำมาก่อนหน้าแล้วบอกสมการนี้ดูดีอะนะครับเราก็อยากจะฟิตเหมือนกันแต่เราก็อยากจะรู้ว่า สัมประสิทธิ์ชุดนี้ จะเหมือนเขาไหมนะครับมันจะเหมือนเขาไหมนะครับ อีนี่ทำมาตั้งแต่ปี 2001 อย่างเงี้ยไอ้โมเดลอันเนี้ยสมมติทุกวันนี้เราอาจจะมีแบบ20 ปีผ่านไปเรามีเครื่องมือทดลองที่แม่นยำขึ้นน่ะ เราอยากจะมาอัปเดตโมเดลนี้ครับเราอยากจะมาอัปเดตสัมประสิทธิ์ชุดนี้ทำได้ไหม ได้ ด้วยการแปลงรูปนี้ครับ ให้เป็น linear ถามว่าแปลงยังไงก็เนี่ยครับ step แรกผม take ln ไปก่อนนะ เพื่อถอดเอา e ยกกำลังตรงนี้ออกไปก่อน จากนั้นแทนที่ผมจะมองว่ามันเป็นสมการตัวแปรเดียวของอุณหภูมินะครับ ผมมองให้มันเป็นสมการหลายตัวแปรไปเลย โดยมองว่า 1 ส่วน t เป็นตัวแปรตัวหนึ่ง t กำลัง 1 เป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ t กำลัง 2 เป็นอีกตัวหนึ่ง t กำลัง 3 เป็นอีกตัวหนึ่ง ln t เป็นอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตารางของผมเนี่ยแทนที่จะเป็น ตารางแบบ 1 ตัวแปรต้นกับ 1 ตัวแปรตามนะ เดี๋ยวผมต้องจัดให้เป็น ตัวแปรต้นหลายตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะฟิตเพื่อหา อะไรอ่ะ เพื่อหาสมการสัมประสิทธิ์ของ non linear ได้นะครับ ผมก็จะตั้ง ถ้าเกิดผมจะตั้งตาราง ผมก็จะตั้งแบบนี้นะครับ เป็น y ใช่ไหม แล้วก็เป็น x ตัวแรก x ตัวที่ 2 ใช่ไหม x ตัวที่ 3 x ตัวที่ 4 นะครับ x ตัวที่ 5 โอเคไหม ซึ่งเราก็รู้ว่า x ตัวที่ 1 ของเรานะ มันก็จะเกิดจาก อะไรนะ 1 ส่วน t อะไรเงี้ยนะครับ ส่วน x ตัวที่ 2 ของเรานะ ก็จะเกิดจาก t กำลัง 1 ใช่ไหม x ตัวที่ 3 ของเราเนี่ยเกิดจาก t กำลัง 2 นะครับ แล้วก็ x ตัวที่ 4 เนี่ยเกิดจาก t กำลัง 3 เนาะ แล้วก็ x ตัวที่ 4 คือ t กำลัง 3แล้วก็ x ตัวที่ 5 ก็คือ ผมทำอะไรข้ามไปปะเนี่ย x 1 2 3 4 5 x ตัวที่ 5 ก็คือ ln ของ t นะครับ ส่วน y ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น y ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น ln ของ p โอเคไหม ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเลขตรงนี้ครับมาใช้เนาะ อย่าง y นี่มันจะเป็น ln ของ p ใช่ไหม ln ของ p ก็คืออันนี้นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็x 1มันก็จะเป็น 1 ส่วน t ใช่ไหม1ส่วนอุณหภูมิ นี่นะ ไอ้ตัวนี้เท่ากับ t กำลัง 1 เลยใช่ไหมก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้เท่ากับ t กำลัง 2 ใช่ไหมครับ ก็คือ t ตัวนี้เนาะยกกำลัง 2นะครับ แล้วตัวนี้เป็น t กำลัง 3 ก็คือ t ตัวนี้นะ ยกกำลัง 3นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ln t นะครับ ln ของ t โอเคเนี่ยครับ แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ย อันนี้ ตัวแปรเยอะทศนิยมเยอะเกินเอาออกซะหน่อยนะครับ เยอะเกินเอาออกซะหน่อย นะ แล้วเนี่ยครับเราก็ทำไปเลยเนี่ย ไม่เกี่ยวละ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นตารางชุดใหม่ของเรานะครับ ที่เป็น ตัวแปรต้นหนึ่งตัวขึ้นอยู่กับตัวแปรตามหลายตัว แล้วถ้าคุณ fit curve ตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวคุณจะได้ชุด A ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วคุณก็เอา A พวกนี้แปลงกลับไปเป็นสัมประสิทธิ์ C 1 C 2 C 3 C 4 C 5 C 6อะไรแบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ชุดสมการไอชุดสัมประสิทธิ์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมีข้อแม้เพิ่มขึ้นมา อย่างแต่ก่อนที่เรามองว่ามันเป็นโจทย์ตัวแปรเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่แล้วนะ มันต้องเป็นโจทย์แบบ 5 ตัวแปรแล้ว แล้วถ้าคุณย้อนกลับไปดูเรื่อง degree of freedom นะครับdegree of freedom มันคือ n ลบ m บวก1ใช่ไหม m คือจำนวนตัวแปรใช่ไหมครับ ตอนนี้มี 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น m บวก1ก็เป็น 6 ใช่ไหมครับ ทีนี้ มันแปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าคุณ จะหาว่าเฮ้ยฉันต้องมีข้อมูลอย่างต่ำกี่จุดนะ ถึงจะมา fit curve อันนี้ได้เนี่ย คำตอบก็คือไปหาว่า degree of freedom เป็น0นะ n คุณต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ m บวก1คุณมันคือ 6 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น degree of freedom จะเป็น0เมื่อจำนวนจุดข้อมูลคุณเท่ากับ6โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ถ้าคุณจะฟิตเพื่อหาถ้าคุณจะฟิตเพื่อหาสัมประสิทธิ์ของสมการชุดนี้นะ คุณต้องมีข้อมูลทั้งหมดอย่างน้อย 6 จุด โอเคไหมต้องมีอย่างน้อย 6 บรรทัด ไม่งั้นคุณทำ multiple regression ไม่ได้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นในคลิปสุดท้ายเนี่ยยาวกว่าที่ผมคิดเยอะเลย คือตั้งใจจะบอกว่า อะไรอะ ความสัมพันธ์บางอย่างที่มันเป็น non linear เนี่ยอย่าไปตกใจกับมันนะครับ คือคุณสามารถมองตัวแปรที่เป็น non linear เหล่านั้นนะขยุ่มให้เป็นตัวแปร linear ได้เสมอนะ แล้วความรู้เรื่อง multiple regression เนี่ย มันคือสามารถประยุกต์ใช้ได้กับ ความสัมพันธ์แบบ non linear เพียบเลยนะครับ โอเคไหมครับ นะถ้านึกอะไรไม่ออกก็เนี่ยครับ นึกก็พอนึกถึงเอ้ยกูจะ fit non linear ยังไงว่านึกถึง multiple regression เอาไว้ ว่าเอ้ยมันช่วยได้แต่รายละเอียดย้อนกลับมาดูคลิปเอานะครับ หรือไม่ก็ นั่นแหละ ไลน์มาถามผู้สอนก็ได้นะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นการปิดหัวข้อ multiple regression นะครับ เดี๋ยววันศุกร์ผมจะพูดเรื่อง interpolation ต่อไปนะครับ